อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเอ็มกระทะไหม้ วันนี้เฮาก็ วันหยุดครับวันหยุด หากินหาเห็ดที่เรา เฮาสิไปหาเฮ็ดกินกัน เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ไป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  อืมข้าวคั่ว ร้อนครับนี่ ขี้เหล็กอืมขี้เหล็กครับ นี่ครับที่เด็ด ที่เด็ดเลยครับ ปากน้ำปากน้ำครับปากหนามวัว ปากหนามวัวครับมันเอากะสิกินกันแกงขี้เหล็กใส่ปากน้ำ <laughs> อ่ะลองเบิ่งครับลองเบิ่งว่าที่เป็นแนวใดเป็นแสบเป็นหยังบ่ กินกันครับกับเอ็มกระทะไหม้มื้อนี้ อ่ะ เออเท่ากับเด็ดใบยะนางก่อนครับนี่ใบยะนาง ใหม่ๆสดๆจาก จากเออ จากบ้าน อ่ะเอาตำต่อ อืม อ่ะ เนี่ยนะเราตำไปให้มันแหลกครับ บางบ้านบางพื้นที่เขาก็สิขยี้เอา เขาบ่ฮู้คือกันว่าเป็นจังได บ้านผมตำครับตำตำครับ อ่ะตำเลยแล้วเราไปลงขันน้ำนะครับเนาะ อ่ะตำใบยะนางเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็นี่ครับซอยปากน้ำเลยล่ะอ่าปากน้ำก็ยังแข็งๆใส่ตู้เย็นไว้ฟิตไว้ฟิตไว้เอิ้นว่าฟิตไว้ อ่า เออปากน้ำก็จีมาแล้ว จีแล้วก็ต้ม อืมซอยพอดีคำเลยครับ เออกำลังดี ก็คือจะกึดกึดอยู่ดอก นี่ครับเรียบร้อย ก็บางบ้านบางพื้นที่เขาก็สิใส่เป็นหนัง เนาะครับเนาะบางบ้าน บางบ้านก็เป็นหมูสามชั้น แต่มื้อนี้ผมใส่เป็นปากน้ำครับปากน้ำย่างย่างแล้วก็เอาไปต้ม อ่าพอดีคำเลยกำลังแซ่บๆละเป็นทรงแล้วเป็นตาแซ่บ มามา ไปต่อครับกับการตำเครื่อง ตำพริก ตำพริกก่อน ใส่เกลือหน่อยจักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อยนึงครับ ใส่ต่อไป เกือบแรกแล้วเราใส่หอมแดงลงไปจักหน่อย ตามด้วยพริก เขียวอีกครับนี่ พริกปีเขาเอิ้นพริกโพน พริกโพนให้มันเผ็ดเผ็ด ตัวนี้บ่ต้องตำแหลกหรอกครับตำพอแตกๆอ่าตำพอแตกๆนะครับเนาะ อ่า ต้องสิบ่เผ็ดแห้งครับ อ่าพอแค่นี้ เริ่มกันครับบัดนี้เฮากับนี่ละอ๋อขี้เหล็กต้มมาแล้วครับต้มมาแล้ว ต้มน้ำเดียว บีลงไป ต้มน้ำเดียว ปากน้ำใส่ลงไปเลยครับพร้อมกัน โอ้ละลายครับเต็มหม้อมาแล้วมัน อ่าเอากับแองต่อต้อง น้ำยานางลงไปครับ น้ำยานาง ทนได้ขันเลย นี่ ตำไว้มัน เทลงไป อืมต่อไปก็ใส่พริกนี่แหละครับบ่ได้ยากเลย การเฮ็ดกิน พอแต่สิเฮ็ดบ่แค่นั้นล่ะอ่า ไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปขึ้นขึ้นไฟเลยข้างไฟก่อน ไปไปขึ้นไฟนี่เตาแก๊ส เตาแก๊สน้อยๆเตาแก๊สน้อยๆอ่ะ นี่ครับ โอ้ยไฟคือแห้งแท้พี่น้องเอ้ย อืมไปจักหน่อยเอามาใส่น้ำปลาแดกกันปลาร้า สิได้นัวมักบ่มักก็มองนี่ละมองน้ำปลาร้านี่ละครับ อ่ะมาเบิ่งน้ำปลาแดกกันครับแซ่บบ่แซ่บก็อยู่น้ำนี่แหละพูดนะเอ้ย บอกคักเลย เอเลยนะครับ เต็มกระปุก อ่ะเออเออ ตายตัวใหญ่ เออ หอมตีดังเลยครับ ไปไปใส่จักสามตัวสี่ตัวลงกันนะ เบิ่งกันต่อ เป็นจะไดเป็นจะได อ่ะพร้อมชิมแล้วชิมเลยครับ โอ้ อ่ะปรุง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  ใส่ไปเลย แซ่บกับวันนี้ละ เปล่าเลย ผมหั่นซีมก่อนปรุงบัดนี้ก็ปรุงแล้วบัดนี้ ปรุงแล้วก็สิซีมใหม่ อืมคนให้เข้ากัน อ่ะซีมใหม่ครับซีมใหม่ ตอนที่ ในตอนปากน้ำบ่ซีมซีมน้ำซื่อๆซีมเต็มๆเลยล่ะ อ่ะพอได้แล้วครับจับแล้วจับแล้วอ่ะใส่ไป นี่ ข่าครับข่า ชะอม ใส่ลงไป เอา อืมใส่ชะอมแล้วครับ พร้อมสุก พร้อมกินครับ เจียจังเดียวชะอมหน่อยไป บ่เป็นหยังพอได้กิน เรียบร้อยครับเรียบร้อยจักหน่อยกินด้วยกันครับ อ่ะก็เรียบร้อยครับมื้อนี้เฮาแกงแกงขี้เหล็กขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กครับอาหารบ้านๆ อาหารบ้านๆแกงขี้เหล็ก ใส่ปากหนามครับนี่ปากหนาม ปากหนามงัว โอ้ยซีบังซีบัง อืม ขมอมลำเลยครับ ปากน้ำกำลัง ปุดๆเลย นิ่มครับบนเหนียวบนเหนียว กับจำเจียว เจียวพริกสด ใส่ปลาแดกหน่อยจังหน่อย บรรยากาศ ข้าวเที่ยงพอดีครับ โอ้ โอ้ยพริกเผ็ด บรรยากาศ นี่แหละครับคน ต่างถิ่นมาอยู่ ในเมืองกรุง กับแกงขี้เหล็ก แซ่บครับแซ่บ เอ้ยบรรยากาศ เป็นฮอตบ้านเนาะครับเนาะ ฮอตพ่อแม่เนี่ย มาเบิ่ง แกงขี้เหล็กเต็มถ้วยเลยครับ อืมอืมบรรยากาศได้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  ขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดอีพ่ออีแม่ ทำของเหนียวๆแน่นๆ ตุ้ยครับ เป็นจนเหงื่อแตก โอ้แซ่บครับแซ่บมันนี่เป็นมาทำไหม กับแกงขี้เหล็กใส่ปากหนาม สุดฮอตบรรยากาศบ้านๆครับ อาหารอีสานผักพื้นบ้านเฮา แซ่บๆด้วยครับ ขอบคุณครับมื้อนี้มื้อนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ